กลับมาเชิญครับมาเลยนะฮะข่าวที่ สำคัญในวันนี้แล้วก็ระวังนะฮะระวังนะฮะ
ใช่ ระวังแล้วฮะ
อย่าเอ่ยชื่อน้องนะมันมีกฎหมายคุ้มครองเด็กอยู่นะฮะ
อ่า
เราก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ เราก็ไม่เคยเอ่ยชื่อน้องเขาเนอะ
เมื่อคืนเราเผลอ
เพื่ออะไร
เอ่ยไปแม้ว่าจะเป็นชื่อเล่นก็เถอะ
อ๋อ
ครับ แต่วันนี้ไม่เอ่ยละ
นะไม่ คืนนี้ต้องละเอียดเลย
เออ
คืนนี้ต้องละเอียดเลยให้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่หน้าครอบครัวไม่ได้เลย
ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้นะฮะ
ใช่
ก็
จบ
อ้าวยัง
ยังไม่เริ่มเลย
ยังไม่เริ่มเลยเอาวันนี้นะฮะที่กระทรวงแรงงานมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้งงไหมฮะ
ครับ
เกี่ยวอะไรด้วย
งงไหม
กระทรวงพัฒนาสังคมอะฮะ
กระทรวงแรงงานที่มีคุณเฉลิมอยู่บำรุงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
นี่จะพูดเรื่องน้องที่เป็นข่าวใช่ไหมน้องดาราใช่ไหม
น้องที่เล่นซีรีส์อ่ะ น้องดาราเนี่ยนะฮะแล้วเมื่อวานนี้คุณพ่อก็เพิ่งจะมาแถลงข่าว
อืม
เราคงพอจะจำเนื้อหาการแถลงข่าวของคุณพ่อได้
โหชัดเจน
ครับ
ที่คุณพ่อเขา ยอมรับตรงๆอ่ะ
เด็ดขาดไม่
ครับ
ว่าลูกสาวเสพยาครับ
เยินเยอะ อืม
แล้วครอบครัวเราก็ยอมรับผิด
ครับ
อืม
เราขอโทษยกมือไหว้ด้วยนะ
อืม
แล้วก็ยอมรับจริงๆนะแล้วหลายคนก็บอกว่าหลังจากคุณพ่อแถลงข่าวไปแล้วเนี่ยอะไรต่างๆมันดีขึ้นนะ
อืม
ครับ
คือไม่มีการบ่ายเบี่ยงยอมรับแล้วก็ขอโทษนะแต่ว่าวันนี้เหตุการณ์มันไปคนละเรื่องแล้วสิฮะเพราะว่าวันนี้ที่กระทรวงแรงงานตอนช่วงเย็นๆนะฮะ มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะถามว่าคุณเฉลิมอยู่บำรุงเกี่ยวอะไรด้วย ก็คุณเฉลิมตอนนี้อยู่ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ
โอ้
หรือว่าสพส.
ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
ยังเป็นผอ.ศูนย์นี้อยู่
ไม่รู้มาก่อนเลยนะ
คุณเฉลิมก็เลยมาแถลงข่าวนะและอย่างที่คุณกนกบอกไปว่าเราไม่สามารถให้เห็นคุณพ่อแล้วก็น้องเขาได้นะฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมถ้าดูโทรทัศน์อยู่เนี่ยด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นคุณพ่อนั่งอยู่
อืม
ด้านขวามือของท่านข้างๆคุณเฉลิมก็จะเป็นน้องคนนั้น
ครับ
อ๋อน้องนักแสดง
ถัดจากน้องคนนั้นก็จะเป็นคุณพงศพัฒน์
ใช่
เลขาธิการปปส.
อืม
นะฮะอันนี้อธิบายให้ฟังนะครับเอาฟังเสียงของคุณเฉลิมก่อนนะครับที่แถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ
หลานสาววันสองวัน แล้วผมเนี่ย รู้จักหนูเข้ามาก่อนแต่รู้จักยังไงไม่บอก รู้จักในฐานะเขาแสดงหนังอะไรต่ออะไรเงี้ย ก็อยากจะถามนี้ เรื่องมันเป็นยังไง ก็ติดต่อคุณพ่อเขา คุณพ่อเขามาก็คุยกันสนุก รู้จักกันญาติโกโหติกา ก็เชิญหลานสาวมาก็เชิญท่านเลขาปปส.มา น้องต้องจบ เพราะหมอพิสูจน์แล้ว ไอ้ใครที่คิดจะทำร้าย เด็กทำร้ายดารามันเป็นบาป ถ้าไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะ ผมไม่ออก ลงขนาดเนี้ย แต่บางครั้งผมเบื่อสังคมไทยอ่ะมันเป็นสังคมดราม่า มันสังคมแสดง มันถึงยืนไม่นาน หนูโชคดีนะลูก ถ้าเหลิมยังเป็นจับกังหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย หาแถลงไม่ได้นะมีแต่รักกันชอบกัน เพราะนั้นเรื่องนี้หนูจบเถอะลูก หนูยังเรียนหนังสือ เสียอนาคต worst case ถ้าเกิดเขาผิดพลาดมันก็ไม่ผิด เพราะผมเป็นคนทำกฎหมายเองแล้วที่เขาแสดงความบริสุทธิ์ให้หมอตรวจเลย ก็ไม่มีก็จบ นะเพราะนั้นต่างนี้ต่อไปพวกคุณต้องมีหน้าที่เชียร์เขาไม่มีสิ่งเสพติดไม่มียาเสพติดพวกคุณยังไม่เชื่อคุณต้องย้ายประเทศอยู่
คือมันขัดแย้งกับเมื่อวานมากเลยอะค่ะ คุณพ่ออยากมีอะไรอยากพูดเพิ่มเติมกับสื่อเหมือนที่เมื่อวานออกมาแถลงไหมคะ
เอาไปนะเอาไปคุยกันข้างนอกยินแมว
นี่โอ้ย
นี่ นะฮะ
นักข่าวจะถามคุณพ่อใช่ไหม
ชัดเจนเลย
จะถามคุณพ่อจะถามน้องอะไรเนี่ยก็ปรากฏว่า คุณเฉลิมก็ไม่ให้ถามนะครับคุณเฉลิมบอกได้แต่เพียงว่า
ครับ
ผมตอบคำถามแทนพ่อและดาราสาวทั้งหมดเพราะว่าที่กระทรวงแรงงานผมใหญ่ที่สุด
อืม
ผมใหญ่ที่สุดที่กระทรวงแรงงานนะฮะ
เมื่อกี้บอกเลยให้ไปข้างนอก
ให้ไปข้างนอกใช่แล้วถ้าเกิดใครจะถามก็ไปถามข้างนอกได้แต่ถ้าอยู่ในนี้ผมใหญ่ที่สุด
จะ
ครับ
นะฮะ
พูดคนเดียวว่างั้นเถอะ
จะพูดคนเดียว นักข่าวก็พยายามถามคือเริ่มต้นมาเนี่ยคุณเฉลิมมาถึงเนี่ยนะบอกว่าผมยืนยันว่านักแสดงสาวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดและได้แสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการไปตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดซึ่งผลการตรวจปัสสาวะเพื่อหาสารเสพติดปรากฏว่าไม่พบว่ามีสารเสพติดนะฮะนักข่าวถามต่อว่าเอ้า พ่อของเขาเนี่ยออกมาแถลงเมื่อวานนี้ยอมรับเองว่าลูกเขาเสพยาไอซ์
อืม
คุณเฉลิมบอกว่าตอนนั้นพ่อของเขาเนี่ยตกใจก็เลยออกมาแถลงข่าวแบบนั้น
อ๋อ
นะส่วนภาพการเสพยาไอซ์มันก็เป็นการตัดต่อ
อืม
อุ้ย
มันเป็นการตัดต่อซึ่งผมพูดในเชิงหลักการวิทยาศาสตร์ ภาพใครก็ตัดต่อได้มันเป็นแค่เศษกระดาษแต่หลักฐานผลการตรวจปัสสาวะเป็นสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเพราะยืนยันโดยแพทย์หากสื่อมวลชนไม่เชื่อก็ไปสอบถามแพทย์ผู้ตรวจที่โรงพยาบาลพระราม 9ดูได้
อืม
เมื่อมีหลักฐานยืนยันว่านักแสดงสาวไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็ขอให้เรื่องนี้จบไม่ควรพูดถึงอีกนะฮะ
ครับ
นี่นะครับ
คือเอาหลักฐานมายันเลยว่าน้องคนนี้เนี่ยไม่ได้เสพ ไม่มีสารตกค้างเลย แต่ว่าวันนี้เนี่ยภาพที่ออกมาคือมันก็มี2ประเด็นอ่ะ 2-3 ประเด็นนะฮะที่มีการตั้งข้อสังเกตหนึ่งก็คือว่าคุณเฉลิมเนี่ยจะเอาน้องมานั่งแถลงข่าวทำไม
ครับ
ต่อหน้านักข่าวเนี่ยครึ่งร้อย นะฮะ
แล้วน้องเขาร้องไห้ตลอดเลย
ร้องไห้ตลอดนั่งก้มหน้าร้องไห้ตลอดคือน้องก็เพิ่งจะอายุ16มันก็มาเจอแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะ
ร้องไห้ตลอด
แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งก็คือหลังจากที่คุณเฉลิมเนี่ยแถลงข่าวยืนยันในความบริสุทธิ์ของน้องเขาเสร็จแล้วเนี่ยนะ
ครับ
คล้อยหลังเนี่ยนะฮะนักข่าวก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพ่อของน้องอีกครั้งหนึ่ง ซึ่ง พ่อของน้องเนี่ยก็ ก็ยังยืนยันนะฮะว่าลูกสาวเนี่ยเคยเสพยาจริงแต่ว่าไม่ได้เสพจนติด
อืม
ก่อนหน้านี้ก็รู้ระแคะระคายมาบ้าง แต่ก็อยากให้เรื่องนี้จบ เมื่อผลตรวจออกมาไม่มีสารเสพติดในปัสสาวะ ซึ่งทางครอบครัวก็ขอโทษและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกนะฮะ คือคุณพ่อบอกหลังจากทราบเรื่องเนี่ยให้ลูกสาวไปตรวจร่างกายทันทีแต่ว่าจำวันที่ที่ไปตรวจปัสสาวะไม่ได้ที่ไม่ได้แถลงบอกสื่อเมื่อวานนี้เพราะว่าตัวเองไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญก็เลยไม่รู้ว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกายหรือไม่ ซึ่งวันนี้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์ติดต่อเข้ามาจึงให้พลตำรวจเอกพงศพัฒน์เป็นผู้ชี้แจง แล้วก็พูดถึงประเด็นเรื่องภาพนะฮะว่าภาพมันหลุดออกมาแบบไหนอย่างไรอะไรต่างๆเนี่ยคุณพ่อก็บอก ก็มีระแคะระคายบ้าง คุณพ่อย้ำแบบนี้นะที่ผ่านมาตัวเองสอนลูกมาตลอดว่าโกหกคนอื่นได้แต่โกหกตัวเองไม่ได้ นะฮะแล้วหลังจากนี้ก็จะให้ลูกเนี่ยพักงานไปก่อน
อืม อืม
คือ กลายเป็นว่าคุณพ่อก็มาพูด ในทำนองที่ไม่ตรงกับคุณเฉลิมอีก
ใช่
นะฮะ
ผมนะสงสารครอบครัวนี้จริงๆเลยนะ
ใช่น่าสงสารเขานะ
ครับ
สงสารจริงๆเพราะว่า ไม่รู้จะพูดยังไงก็ความจริงเมื่อคืนนี้ที่เราดูคุณพ่อแถลงเนี่ย มันก็จบแล้วล่ะ
จบแล้วไง
จบแล้วนะฮะเพราะว่ามันก็ ตอบทุกอย่าง
ครับ
นะแล้วก็ขอโทษขอโพย
อืม
แล้วสื่อก็รู้แหมสื่อก็เห็นอยู่ทนโทษว่าน้องเขาเป็นเด็ก
ใช่
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็คุณพ่อก็ขอโทษแล้วคุณพ่อก็บอกว่า น้องเขาขาดประสบการณ์ชีวิตรู้เท่าไม่ถึงการทดลองเสพเพียงแค่1ครั้ง
ครับ
นะ
อืม
วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นะ
เออ
วันที่เท่าไหร่ไม่รู้ฉะนั้นเนี่ยการที่ คุณเฉลิมผอ.ศูนย์อะไรนี่นะฮะ
ผอศูนย์สพส
บอกว่าไปตรวจแล้วมันไม่มีฉี่สีม่วงมันก็คงจะไม่มีอ่ะ
อืม
เราก็ไม่ได้รู้เชี่ยวชาญมากมายแต่การทดลองเสพหนึ่งการทดลองเนี่ยมันก็คงจะประมาณว่าแบบคือทดลองก็คงจะแป๊บเดียวอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมแล้วนานแค่ไหนก็ไม่ทราบ
อืม ครับ
ครับ
มันก็คงจะไม่มีสารตกค้างอะไรอยู่ในตัวแล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็คุณพ่อเขาก็ยอมรับเอง
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วคุณเฉลิมก็บอกนะฮะว่าก็ ความจริงก็แถลงข่าวก็บอกว่าเนี่ยก็รู้จักกับครอบครัวนี้
ครับ
ก็รู้จักกับตาหนูนี่แม่หนูนี่
อืม
เรียกหลานเลยนะ
รู้จักยังไงไม่บอก แต่ว่าเขารู้กันแล้ว
เขารู้กันแล้ว
เขารู้กันแล้ว
เขารู้กันเยอะแล้วด้วย
วันนี้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยเขาก็เผยแพร่ภาพกัน
เออ
ว่ารู้กันยังไงนะฮะก็เป็นเห็นบอกเป็น
ครับ
น้องนักแสดงเป็นเพื่อนกับหลาน
เป็นเพื่อนกับหลานของคุณเฉลิมนะ
ลูกของลูกคุณเฉลิมอ่ะ
เออ
ใช่ไหมฮะแล้วยืนถ่ายรูปแบบเป็นเพื่อนสนิทเลยอ่ะ
ใช่
วันนี้ก็เอารูป ที่ น้องดารากับหลานคุณเฉลิมยืนถ่ายรูปกันโอ้โหแชร์กันไป โอ้โหเป็นแสนๆครั้งแล้วมั้ง
ครับ
หึ่มเลยฮะ
นี่ฮะก็รู้กันหมดแล้ว
อืม
คือประเด็นเรื่องความผิดพลาดของเด็กนี่ผมว่า หลายๆคนก็มองข้ามแล้วแหละเพราะว่าก็ยังเด็กแล้วทุกคนก็เคยผ่านความเป็นเด็กเคยผิดพลาดกันมาทั้งนั้น
ใช่ฮะ
อืม
อ่ะกว่าจะโตขึ้นมา แต่ประเด็นวันนี้เนี่ยมันอยู่ที่ผู้ใหญ่แล้วล่ะว่าวิธีการแก้ปัญหาของผู้ใหญ่สองคนเนี่ยที่เคยเป็นพ่อคนที่เป็นพ่อคนอยู่เนี่ย แก้ปัญหาเรื่องลูกตัวเองเนี่ยแบบไหน คนหนึ่งเนี่ยเป็นคนที่ยอมรับความจริงเพื่อให้ลูกคือยอมเจ็บ
อืม
เพื่อให้ลูกสำนึกแล้วก็ได้เดินต่อนะฮะได้มีภูมิคุ้มกัน
อืม
แต่การแก้ปัญหาของคนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งเนี่ยวิธีการแก้ปัญหากับลูกเนี่ยคือ เหมือนจะปกป้องแบบไม่ลืมหูลืมตา
อืม
นะฮะ
แล้วคุณเฉลิมบอกว่าอะไรนะต้องจบ อะไรนะ อย่าไปให้ร้ายอย่าไปรังแก นักแสดงไม่มีใครก็ไปรังแก
อืม
เขาก็จะจบอยู่แล้ว
ใช่
ไม่มีใครก็ไปคิดร้ายรังแกแล้วไม่มีใคร อะไรนะฮะ ตอนแรกก็ทุกคนก็เชื่อตามพ่อเพราะพ่อบอก
ใช่เขายอมรับไง
ใช่แต่วันนี้คุณเฉลิมกำลังจะบังคับสื่อมวลชนว่า ต้องเชื่อผม ว่าน้องเขาไม่ได้ติดยาไม่ได้อะไรเนี่ย
อืม
คือน้องเขาไม่ได้ติดยานะฮะ
อืม
แต่น้องเขาเสพ
ใช่
และเสพเป็นการเสพแบบทดลองเสพนะฮะไม่มีใครบอกว่าน้องคนนี้ติดยา
อืม
นะฮะไม่เลยนะครับเนี่ยฮะคือ วันนี้คุณเฉลิมแถลงเนี่ยก็เป็นการตอกย้ำว่าสังคมนี้เป็นสังคมดราม่าจริงๆ คุณเฉลิมเนี่ยทำให้เรื่องนี้เป็นสังคมดราม่าเลยอ่ะ
ใช่
โอ้นี่นะฮะแล้วก็คุณเฉลิมแบบ
นี่
อ้อแออ้อแอไหม
รู้สึกนะรู้สึกอ้อแอไหม คือเสียงของคุณเฉลิมอ่ะ ในเวลาปกติเนี่ยนะ ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยจะกระฉับกระเฉงกว่านี้ไง
อืม
ใช่ไหม
หรือว่าคุณเฉลิมแบบสะเทือนใจเสียงก็เลยสั่นเครือ อ้อแอ นี่นะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามีต่อ
นี่
ครับ
มีเรื่องของทางด้านของคุณหมอมาเตือนนะฮะเรื่องยาไอซ์เรื่องอะไรเนี่ยนะฮะมีวัยรุ่นหลายคนเข้าใจผิดนะคิดว่าไปเสพยาไอซ์แล้วจะช่วยทำให้สวยหุ่นเพรียวผอมนะฮะผิวขาวใสเดี๋ยวกลับมาช่วงต่อไปนะครับ
ครับ ครับ อืม